สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พศพาพี่น้องมาตามแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับของแม่กายครับแม่กายฝันแม่นนะครับ เคยโด่งดังมา หลายงวดหลายครานะครับเลขผีบอกครับส่วนมื้อนี้สิเป็นแนวทางตัวใดพี่น้อง ตามพศมาครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครับ ไปไปฟังนำกันว่าแม่กายเพิ่นได้ตัวใดสำหรับงวดนี้ครับ
บอกเขาว่าเจ้าคือบ่ตัดเล่นจักโตสองโตบ่บ่ตัด บ่เอาบ่บ่มีเงินให้ตัดก็เลยบ่ตัดว่าซั่นว่า บอกกับเขา
ตัวไหนนะแม่ ย้ำอีกสักรอบไหมครับ
เออฝันให้แล้วเออผีจอมปลวกนั่นล่ะ
ผีจอมปลวก
แม่นเพิ่นเอามาให้เมื่อคืนนี้เพิ่นมาเขียนให้เมื่อคืนนี้เก้าศูนย์เจ็ด
เออตัวใดก็แม่เพิ่นมาเขียน
เก้าศูนย์เจ็ดเพิ่นว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์ว่ามันเว้ากัน
ป๊าดบอกปานนั่นเลย
มันบอกคัก
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
แม่น
ไปตัดเลนสองตัวเด้อ
สองตัวก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
สิตัดอีกบ่น้องวดนี้
จังว่าสิตัดบ่ตัดแต่บางวันนี้อาจสิตัดไว้อยู่ดอกจักตัวหรือสองตัว มีเท่านั้นล่ะก็บ่ตัดก็บ่ตัดหลาย
เลขมาแต่ไสก่อนแม่กาย เลขมาแต่ไสก่อน
เลขผีจอมปลวก หม่องเคยเอามาให้งวดที่แล้วล่ะงวดที่แล้วเรามาให้สี่สองเก้ามันออกหกสองเก้า
จอมปลวก
งวดที่แล้วก็เข้า
เขาเต็มๆเลยแต่ว่าหั้งบ่ได้ตัดเอา
เข้าติแม่กาย
เขามาสองพลาดสองงวดแล้วบ่บ่บ่เคยว่าเออตัดไว้แน่ บ่ว่า บ่ตัด เมื่อคืนนั่นล่ะ
หางเดียว
ตัวใดก่อนแม่กาย
เพิ่นมาเขียนให้
เพิ่นมาเขียนให้ตัวใดก็เมื่อคืนนี่บ่ครับ
เก้าเก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
แม่น
ครับผม
เก้าศูนย์เจ็ด
มีเท่านั้นบ่บ่บ่หลาย
ตัวเดียวนี่บ่แม่
แม่นตัวเดียวนี่
เก้าศูนย์เจ็ด
ไม่เขียนให้แดงยิ่งขึ้นเลยบ่ครับ
แม่นมันมาเอาให้หวดมาหัดก็ได้ครึ่งครึ่งมาเขียนให้เว้ยจังว่า ยังก็เจ้ามาเห็นเพิ่นก็มาปล่อยมาด่าอยู่นี่เจ้าเจ้าซัวเนาะพะนะ
อืม
น้องลงมาสองตัวเจ้าก็บ่ตัดไปจักห้าจักสิบแน่นอนพะนะ
พอตัดเลนแม่นบ่ครับ
บ่ได้ตัดตัดเอาตัดเอาศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แม่นำ
ครับ
สามตัวคือว่าเก้า ศูนย์เจ็ด
ตัวสีอะไรแม่
ตัวสีแดงๆเพิ่นมาเขียนให้เมื่อคืนมันพากันไปเอาเต็มอยู่
สีแดงเลยแม่นบ่ครับงวดนี้
ผีโพนปลวกแม่นเขาเจ้าปากกาแดงไปเขียนเอา
ผีโพ่นปวกเด้อพี่น้อ้งเด้อ
โอ
ผีเพื่อนปลวกเคยมาให้ทุกงวดบางหันก็ให้ให้บางหันก็พลาดอยู่
ครับ
สองตัวบ่บ่ว่าเล่น
เลขถืออยู่แต่ว่าบ่ตัดจักเที่ย
บ่ตัดจักเที่ยสองพลาดแล้ว
โอ้ย
ให้ว่าถูกติดต่อกันมาสองงวดแล้วแม่นบ่แม่กาย
แม่น บ่บ่บ่ตัดเล่น
เก้าศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวหางเดียว
แม่น แม่น
เก้าศูนย์สี่ผีจอมปลวกโพนปลวกเด้อพี่น้อง
อืม ผีจอมปลวกนะครับ
กลับหัวแน่แม่
กลับหัวได้ไหมครับ
หกศูนย์เจ็ด
ตกกลับก็กลับตัว
กลับไปน้ำหกศูนย์เจ็ด
เออหกศูนย์เจ็ดเจ็ด
กลับหัวไว้น้ำด้วยครับ
ศูนย์หกก็แม่นตัดไปโลด
ครับ
ให้ตัดเล่นเอาติ
แม่นตัดเล่นเอาผู้ผู้บอกตัดบ่เป็นอยู่แต่เจ้าของซื้อยังบ่ตัดจักเที่ยเนาะ ยังซื้อตรงก็มีแต่ตรงไปเลยยังมันเป็นจั่งใดจนเขาเจ้าเรียกพวกลูกหลานลูกน้องลงอยู่นี่ล่ะ แต่แม่นเจ้าซัวเนาะยายเจ้าก็บ่ตัดให้เขายังว่าถูกอยู่พุ่นเด้
ก็ถืออยู่ไหมครับถ้าตัดนะครับ
ก็ถูกแล้วเนาะแม่
อืมซุมบ่เฮ็ดงานลงกับปุ่นเขาว่ามันเจ้าถูกเลขไหมว่าซั่นเขาว่า บ่ได้ถูกซั่นดอก เจ้าก็เป็นบ้าเนาะเจ้าเว้าให้ข้อยฟังว่าเจ้าก็บ่ตัดเอาเนาะว่าซั่นเขาว่า
ว่างหันก่อนก็ได้ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ติ
อืม
แม่น
ตัวใดก็
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เก้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์
แม่น แม่น แม่น
ตัวแดงจึงครึ่งติแม่กาย
แม่นเพิ่นมาเขียนให้เมื่อคืนนี้เด้อ
มาเขียนให้เมื่อคืนเนี่ย
แม่น เมื่อคืนนี้วันพระ
ฝัน
บ่แม่นบ่คือมื้อแลงวันพระ
วันโกนวันโกน
เออวันโกน
วันโกน มื้อนี้วันพระครับ
เอามื้อแลงก็มาเสี่ยงเบิ่งใหม่
กลับหัวพร้อมแม่
มันเป็นเรื่องหางบ่ถือไล่บ่เห็นหุ่ง นี่ล่ะพี่น้องมีเท่านี้ล่ะเลขผีโพนปวกโพนโป่งมาเขียนให้
ผีพ่นปวกติแม่กาย
แม่น
ตัวแดงจึงครึ่งติครับ
พลาดมาสองงวดแล้วแม่กายบ่เคยตัดเล่นเอาแต่สามตัวตรงหวังรวยสามตัว
แม่ไก่
กลับหัวนำเด้อบาทนี้งวดเนี่ย
อืม
แม่น
อืม เป็นแนวทางนะแม่เนาะ
แม่นมาจังหวัดแล้วผีโพนปลวก
บ่บ่บ่ตัด งวดบ่หันเขาก็ ก็บ่ได้ตัด บ่ตัดมาสองงวดแล้ว บ่ได้ตัดเลย
ว่าจันถือว่าจันเนาะแม่เนาะ
ลงไว้ก่อนแม่กายเพราะว่า คุยเรื่องความฝันให้ฟังอีกนะเพราะว่ามาทีหลังเพิ่นเพิ่นว่าบ่ได้ยินคักมันเพิ่นเว้าหยังเพิ่นฝันว่าจั่งใดว่าซั้น
ฝันว่าจังไดก็แม่กายครับ
วันว่าผีโพนปลวกเพิ่นมาเขียนเลขให้สามตัว
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาเพิ่นมาเขียนให้อั่น
เข้าบ่
สี่สองเก้า มันมาออกอั่นหกสองเก้า
ผีจอมปลวกโพนปลวกนี่บ่แม่กาย
แม่นงวดก่อนนี่ก็พลาดงวดบางหันก็พลาดอีกบ่ได้
ฝัน
คือพลาดนี่หมายความว่าเจ้าของบ่ได้ซื้อ
เจ้าของบ่ได้ซื้อ
บ่ตัดซื้อ
อ๋อ
บ่ได้ตัดเล่นสองตัวจั่งซี้นะ
ฝันมื้อใดครับแม่กาย
มื้อฝันเมื่อคืนนี้ฝันว่าผีจอมปลวกมาเขียนให้
เอ้า ผีจอมปลวกนี่เห็น
แม่น
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับแม่กาย
บ่สิบ่พื้นเป็นจักสิแม่นผู้หญิงผู้ชายเพิ่นมานำกันหลายคนมานั่งกากทากอยู่พากันนั่งเอาเลขบ่เคยมาเอาเขาเคยมาเอา
บู๊ย ครับ
เขาก็เลยมาเอา
อ่า
เขามาเอา เขาเลยว่า เขาเลยเถียงกันได้แล้วไป
คล้ายๆ
ได้แล้วได้แล้วก็พากันไปซื้อไว้โลดเราว่าซั้น
คล้ายๆเราไปขอเลขขอเบอร์นี่บ่ครับแม่กาย
แม่นคล้ายคล้ายคือเราไปขอเพิ่นว่าซื้อเอาโลดเด้อ
ซื้อเอาโลดเลย
แม่น
ซื้อเอาโลด
มาบอกแค่ละหาง
มาบอกเที่ยละโตเที่ยละหาง
อืม
บอกใส่หูหรือเพิ่นเขียนให้ครับแม่กาย
เพิ่นเขียนให้เลยงวดที่แล้วก็เขียนให้สามตัวแดงจึ่งครึ่งแต่ว่าหั้งบ่ได้ซื้อแต่ว่าบ่ได้ตัด
ป๊าด
ซื้ออยู่แต่ว่าบ่ตัดสองตัวไว้
อืม
ซื้อแต่สามตัว
พลาดมาสองงวดแล้ว
ครับ
บ่บ่ได้ตัดสองตัวสองเที่ยแล้ว
คันตัดนี่เข้าบ่แม่ ถูกเลยติ
มันตัดมันก็เข้าเลยล่ะแม่บ่ได้ตัดจักเที่ยซื้อมาแล้วข้อยบ่เคยตัดเลขแล้วมันเป็นบ้าจั่งใด
แม่กายแต่ละงวดนี่เพิ่นมาบอกแล้วนี่โค้งสุดท้ายเพิ่นมาย้ำอีกบ่ครับ
โค้งสุดท้ายเพิ่นก็มาบอกอีกคือเก่ามื้อนั้นเพิ่นก็มาบอกให้ซื้อย้ำอีกคือเก่าอย่าลืมเด้อสี่สองเก้า
บอกตัวเก่าบ่ครับ
สี่สองเก้า
ป๊า
โอ้ย
เฮาบ่ได้มาเนาะ
สี่สองเก้ามาบอก
อืม
ย้ำอีกคือเก่า ป่านนี้ไปร้อยซื้อก็เลยไปซื้อแต่สองสามตัวสองตัวบ่ตัดเล่น
อืม
งวดนี้มาย้ำไปล่ะ
งวดนี้ได้เมื่อคืนนี้ เบิ่งฟังอีกมื้อแลงก็มันสิว่าจั่งใดอีกมื้อนี้มื้อแลงวันพระน้อยแม่นบ่
มาพ้อพอดีเนาะ ตัวใดก็แม่
ฮะ
ตัวใดก็มาย้ำเมื่อคืน
ตัวใดครับ
เก้า เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด ถ้าเป็นสองตัวเพิ่นย้ำตัวใดครับแม่กาย
เอาสองตัวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เพิ่นบอกความบ่ครับแม่กายป๊าด
แม่นเพิ่นย้ำพร้อมตัดพร้อมตัดไปเล่นเอาเด้อเด้อแต่มันบอกกัน
เพิ่นว่าน่ะ
อืมเพิ่นย้านแม่กายบ่ตัด
ซุมผี
โอ้เพิ่นย้านเพิ่นย้านบ่ตัดอีก
แต่ว่าก็บ่เคยตัดเขาสิบอกให้ตัดซุงวดแต่เจ้าของบ่เคยว่าตัดเพราะว่าหยังติ
โอ้ลืมความเพิ่นตัวนี้
เรียนความเพิ่น
ย้านบ่มีเงินให้เขาเจ้า แต่อันนี้ก็ติดเขาสามร้อยบ่ทันได้จ่ายอยู่
โอ้ย แสดงว่าลื่นความผีตัวนี้แม่กาย
แม่น
เลขโพนปวกเด้อพี่น้องมาบอก
เรียกโพนปวกหม้องเคยไปเอาดู๋ๆหั้นล่ะหม้องเคยพาไปเอา
หมองเคยโชคเคยหมานบ่ครับแม่กาย
ฮะ
หมองเคยได้น้ำเพิ่นนั่นบ่
แม่น เพิ่นมาเขียนให้เมื่อคืน
เพิ่นเขียนให้สีใดก็แม่กายเมื่อคืนนี่
จ้ะ
เพิ่นเขียนให้สีใด
เพิ่นเขียนให้ปากกาสีแดงๆนั่นล่ะ
บาดตัวใดครับ
อืม
อั่นเก้าศูนย์เจ็ด
แม่กายเอายกให้เพิ่นเบิ่งแหน่แม่นบ่ครับถูกต้องว่าผมเขียนน่ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะพี่น้องเด้อมีตัวนี้ล่ะบ่หลายตัวดอก
อืม
ถูกต้องแล้วบ่แม่กายนี่
แม่น
อืม
ตัวเน้นตัวนั้นตัวใดก็แม่กาย
ตัวเล่นตัวนั้นก็ นี่ล่ะ
ศูนย์เจ็ดนี่แม่นบ่
ศูนย์เจ็ด
เอาตัวเดียวได้บ่แม่
มักเลขศูนย์เจ็ดแม่น
แคนแคนได้สี่ศูนย์เจ็ดเนี่ย
อืม
ตัวเท่าใดแม่
ห่วยเพิ่นว่า เอาเตรียมกระสอบมาหอบเงินแสนเลยมัน
บู๊
โอ้ย อีหลีนี่
บาทนี่
แม่นอีหลีล่ะ
มาคัก
โอ้โห
งวดนี้จะได้
แท้
กระสอบมาหอบเงินแสน
ก็เข้าอีกแล้วงวดนี้ ว่ามันหันมันพลาดซื่อๆแหม
สโลแกน
โฮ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 
เตรียมกระสอบมาหอบเงินแสน
ตัวใดสิหอบเงินแสนใส่
นี่ล่ะ
เอามาเบิ่งก่อนน่ะแม่กายเออนิ่งๆไว้ครับ
ครับนิ่งๆแป๊บนึงนิ่งๆ
เอานิ่งก็นิ่ง
เตรียมกระสอบหอบเงินแสนพี่น้อง
อ่า
แม่น
เก้าศูนย์เจ็ดกับศูนย์เจ็ดบ่แม่ไก่
แม่น
เพิ่นว่าจั่งซั้นหรือบ่แม่กาย
เพิ่นบอกว่าจั่งซั้นเมื่อคืนนี่
ว่าจั่งใดก็แม่กายย้ำอีกนะ
เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ย้ำให้ฟังอีกนะครับ
เก้าศูนย์เจ็ด
เตรียมกระสอบ
เต็มกระสอบบ่หอบเงินแสนเด้อว่าซั่นเพิ่นบอกกัน
เพิ่นบอกจั่งซี้เลยติครับ
แม่นซุมผีปอกเพิ่นเว้ากันเมื่อคืนนี้
บาดพี่น้อง
อันนี้เพิ่นมาเขียนให้ตรงๆเลยเมื่อคืนนี้ หูเมียขึ้น
สุดยอด
โอ้ยมันจะบ่ได้เงินล้านพุ่นบ่แม่
โอ้ยได้แล้วก็ผู้มีเงินซื้อเนาะ
ออกสามตัว อ้อ อย่าว่าแต่เงินแสนเนาะเอาเงินล้านแล้วเนาะ
แม่นแต่แม่ก็บ่ได้ซื้อเลยแม่สิบ่ตัดเด้อมันเป็นบ้าอยู่สองพันแล้ว
โอ
ตัดเลข้สิ
สองงวดแล้วเด้บ่เอาบ่ตัดน่ะสองงวดแล้ว
เพิ่นให้อะไรก็บ่เอาเนาะแม่
อืมมาเสียดายแทนแท้เนาะ
มันนั่นนั่นก็
แม่กายมานิ่งๆให้แป๊บนึงนิ่งๆเออ
ก็สิบ่ตัดนี่บ่แม่นหยังดอกบ่มีเงิน
โอเคครับโอเคเออนิ่งๆ
เสียดายแท้เนาะ
มั
โอเคครับขอบ
กแต่สโลแกนนี่ล่ะวะ